Google Maps ประกาศเพิ่ม สี่ ฟีเจอร์ใหม่นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวสายท่องเที่ยวธรรมชาติ ฟีเจอร์ใหม่ของ Google Maps นะครับมาด้วยกัน สี่ ตัวด้วยกันนะฮะฟีเจอร์นี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับไปตามอุทยานแห่งชาติไปตามสวนสาธารณะหรือไปตามที่ที่เป็นแบบเปิดโล่ง outdoor นะครับก็จะเหมาะมากๆเพราะว่า สี่ ฟีเจอร์นี้ทำมาเพื่อการท่องเที่ยวแบบนี้โดยเฉพาะนะครับเริ่มต้นที่ฟีเจอร์แรกนะครับฟีเจอร์แรกก็คือเป็นฟีเจอร์สถานที่ยอดนิยมอ่าสมมุติคุณจะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติสักแห่งหนึ่งคุณพิมพ์ชื่ออุทยานแห่งชาตินี้เข้าไปอ่า map เปิดขึ้นมาฟ้าบเนี่ยเป็นบริเวณนี้เป็นอุทยานแห่งชาตินี้นะครับของใหม่คือจะมีสัญลักษณ์หรือมี อ่า pin ของสถานที่ปักไว้เลยว่าตรงไหนเป็นจุดท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเป็นพิเศษบ้างนี่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยในพื้นที่อันกว้างใหญ่เนี้ยเราจะไปตรงไหนเขานิยมไปตรงไหนกันอ่าแล้วมันมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะว่าตรงนั้นเนี่ยมีใครเคยพูดถึงเอาไว้มีใครเคยถ่ายรูปทำโพสต์ทำแชร์โซเชียลหรือทำคลิปลง TikTok อะไรไว้มันจะมีอยู่ในนั้นให้หมดเลยซึ่งมันจะทำให้เราเห็นรายละเอียดของสถานที่แห่งนั้นเยอะขึ้นแล้วเราก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเราจะไปดีไหมเช่นเราอาจจะไปดูคลิป TikTok อุ้ยน้ำตกตรงนี้สวยจังเลยนะมันเขาไปทำแบบนี้ได้ด้วยได้ด้วยบรรยากาศมันดีเออเงี้ยมันก็ทำให้เราน่าไปยิ่งขึ้นอันนี้คือฟีเจอร์แรกฟีเจอร์ที่สองคือ ฟีเจอร์เส้นทางเดิน สมมติคุณปักหมุดบน สถานที่ที่คุณไปแล้วคุณอยากจะเดินจากตรงนี้ไปยังจุดชมวิวตรงนี้พอปักเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะตีเป็นเส้นทางเดินให้คุณเห็นครับแล้วในเส้นทางเดินนั้นเนี่ยจะมีรายละเอียดของเส้นทางด้วยนะครับว่าเป็นเส้นทางเดินที่ มีความยากง่ายแค่ไหน เป็นทางธรรมชาติหรือเป็นทางที่ปูไว้สำหรับเดินโดยเฉพาะทางกว้างทางแคบปั่นจักรยานได้ไหมเหมาะสำหรับเดินหรือวิ่งเป็นทางลาดชันมีความลำบากในการเดินหรือเปล่าเออโอ้โหลงรายละเอียดเยอะเลยนะนะฮะซึ่งแบบนี้มันจะทำให้เราคำนวณได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่อาจจะมีเรื่องของเอ่อข้อเข่าที่ไม่ดีนะบางคนก็เนี่ยอย่างผมเนี่ยแก่แล้วนะฮะถ้าไปเที่ยวแล้วแบบว่าไปเจอทางขึ้นน้ำตกแบบไม่ใช่ทางเดินขึ้นน่ะเป็นทางแบบต้องเข้าไปตามป่าเขาอ่ะปีนทางขึ้นไปเงี้ยโอ้ไม่รอดนะฮะไม่รอดเละเทะแน่นอนนะฮะอ่ะมีตรงนี้ก็มาให้ดีเยี่ยมเลยนะครับฟีเจอร์ที่สามคือฟีเจอร์ทางเข้า เราจะไปสถานที่ไหนก็ตาม สิ่งที่ดีที่สุดคือรู้ว่าตรงนั้นเนี่ยทางเข้าอยู่ตรงไหน ไม่ใช่ปักหมุดอยู่ตรงกลางสถานที่คนปักหมุดเสร็จปุ๊บเราไปถึงปุ๊บอ้าวแล้วทางเข้าอยู่ตรงไหนอ่ะเราอยู่รอบนอกอ่ะเราอยู่ในนอกนอกรัศมีอ่ะเราต้องไปเดินหาทางเข้าเองเหรอใช่ไหมฮะอันนี้เขาจะมีปักไว้บอกเลยนะครับจะมีตำแหน่งบอกเลยว่าตรงนี้คือทางเข้าแล้วมีทางเข้ากี่ทางเข้าออกได้กี่ทางมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจัดการกับการเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นกำหนดวิธีการเข้าวิธีการออกได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นเอออันนี้ชอบชอบดีเยี่ยมเลยนะครับสุดท้ายก็คือฟีเจอร์ที่สี่ครับเป็นฟีเจอร์การดูแผนที่แบบออฟไลน์ เอ๊ะจริงๆอันนี้มันมีอยู่แล้วนะ นะฮะคือบางทีเนี่ยเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติมันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเป็นพันๆตารางกิโลเมตรเราเดินเข้าไปลึกๆหรือเราขับรถเข้าไปลึกๆปุ๊บจังหวะนั้น cellular site อาจจะหาย ถ้าไม่มี cellular site คุณก็ไม่มีเน็ต ถ้าไม่มีเน็ตแล้วคุณไม่ได้โหลดแผนที่เอาไว้คุณไม่ได้ออฟไลน์เอาไว้ใช่ไหมครับโอกาสที่คุณจะไปแผนที่หายกลางทางแล้วออกไม่ได้ก็มี <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นฟีเจอร์นี้เขาเลยบอกว่าถึงแม้อุปกรณ์เราจะไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะแต่เราก็ยังสามารถที่จะกดดาวน์โหลดต้องกดไว้ก่อนสิเออเราต้องกดไว้ก่อน จริงๆอ่ะมันน่าจะแบบว่าถ้ารู้ว่าอ่าถ้า Google ฉลาดกว่านี้หนึ่งถ้ารู้ว่าเขตพื้นที่ข้างในไม่มี Cellular Signal auto download map ไว้เลยเออเป็นออฟไลน์ไว้ให้เราโอ้ต้องทำได้ขนาดนี้นะถ้าทำได้นี้สุดยอดเลยถ้ารอให้เราดาวน์โหลดเนี่ยเราจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อเราไม่มีสัญญาณแล้ว <laughs> แล้วเราจะไปดาวน์โหลดอะไรล่ะคราวนี้นะฮะมันจะไม่รอดเอานะนะฮะสี่ฟีเจอร์นี้จะใช้ได้หมดเลยนะครับทั้งสมาร์ทโฟน Android แล้วก็ iOS โดยที่จะเปิดใช้งานก่อนในประเทศอเมริกานะครับเริ่มเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสาม นี้เลยนะครับในอเมริกาใช้ได้ก่อนพื้นที่อื่นๆทยอยใช้นะครับแล้วก็อุทยานแห่งชาติทั่วโลกมีข้อมูลแน่นอนแต่ Google บอกว่าจะทยอยใส่เข้าไปแล้วก็ทยอยได้ใช้กันประเทศไทยก็น่าจะรอสักปีสองปีผมว่ากำลังดีนะฮะเพราะว่าเราก็อยู่ไกลเขาพอสมควรนะฮะข้อมูลเราก็น่าจะยุบยับซับซ้อนพอสมควรรอสักพักครับอาจจะใช้ได้เร็วกว่านั้นรอลุ้นกัน
ล้ำหน้าโชว์